อ่ะพ่อ ได้เวลากินข้าวละ อ่ะ เอ้ย โอ๊ย เฮ้ย ซัน เช็ดปากให้พ่อดิ เลอะไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ได้
พ่อ อ้าปาก อ้าปากสิ ฉันบอกให้อ้าปากไง ทำไมพ่อดื้อแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
อ้าปากสิ อ่ะ
แนท พ่อ เฮ้ย แนท นี่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ทำไมไม่ป้อนข้าวพ่อดีๆ ฮะ
พี่จะให้ทำยังไง พ่อเนี่ยเหม็นจะตายอยู่แล้ว
นี่แนท ทำไมพูดจาแบบนี้กับพ่อ นี่เขาเป็นพ่อพวกเรานะ พูดจาดีๆ สิ
แล้วพี่จะเอายังไง พี่จะให้พวกฉันเนี่ยก้มหน้าก้มตาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวพ่อแบบเนี้ยเหรอ
นี่ซัน เธออย่าปากดีไปหน่อยเลย ตอนฉันโทรตามพวกเธอมาเนี่ย พวกเธออยู่ไหนกัน
พวกฉันก็กลับมาแล้วนี่ไง นี่ พวกฉันอยู่บ้านไม้รังหนูแบบนี้มา 2 วันแล้วเนี่ย เหม็นจะตายอยู่แล้ว แต่ดีนะ ที่พวกฉันคิดวิธีป้อนข้าวพ่อได้ ไม่อย่างนั้นพ่อเนี่ย แก่ตายคาบ้านหลังนี้ละ
ฉันว่าพี่พอเหอะ พี่เลิกโทรตามพวกฉันสักที ฉันน่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ด้วย ไปกันเถอะพี่แนท ไป
เฮ้ย
นี่ พี่น็อต ถ้าพี่รักพ่อมากเนี่ย พี่ก็ป้อนข้าวให้พ่อด้วยกันนะ ฉันไปละ ไป ใครจะไปอยากป้อนวะ ขยะแขยง เหม็นก็เหม็นอ่ะ
จริงพี่แนท สกปรกมากเลยอ่ะ
พ่อครับ พ่อ พ่อ พ่อไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมป้อนข้าวให้พ่อนะ
น่าเบื่อว่ะ
จริง
ร้อนก็ร้อน
ใช่
คนอะไร ใจดำ ไอเราก็อุตส่าห์อยากจะช่วย ใครจะไปอยากให้พ่ออยู่บ้านคนเดียววะ
นี่พวกอาอยู่เมืองกรุงจนชิน ให้มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวปู่แค่เนี้ย ทำไม่เป็นกันเลยเหรอคะ
เด็ก ก็ให้ปู่เข้าโรงพยาบาลไปสิ มีพยาบาลดูแล ไม่จำเป็นต้องบ่นนี่
จะเรียกพวกเรามาทำไมก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
พวกอาอย่าลืมสิ ใครอะที่ส่งพวกอาไปเรียนในเมือง จนพวกอาได้ดิบได้ดีแบบเนี้ย
หนอยายพิมพ์ แล้วแกล่ะ แกตอบแทนอะไรปู่บ้างฮะ
พูดดีไปเถอะแกอะ
พูดไปใครเขาจะเชื่อล่ะ พวกอาเลิกพูดกันเถอะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหัวเราะเยาะเอา
พิมพ์นี่ ฉันไม่แคร์หรอกนะ อุ๊ย น่าเบื่อว่ะ มาอยู่บ้านนอกรังหนูแบบเนี้ย ยังมาเจอคนแบบนี้อีกอะ
เอาพิมพ์ ทำไมพิมพ์ถึงมานั่งคนเดียวแบบนี้ล่ะลูก
พ่อคะ พ่อเพิ่งด่าพวกอาไป แต่ทำไมอาถึงทำกับปู่แบบนั้นล่ะคะ
เนี่ย หนูไปได้ยินใครพูดมาฮะพิมพ์
ก็ได้ยินพ่อด่าไงคะ พวกอาเขาอะนิสัยแย่จริงๆใช่ไหม
เนี่ย หนูรู้ไหม ทำไมปู่อ่ะเขาถึงเรียกพวกอากลับมา
เพราะว่า ปู่คิดถึงมั้งคะ
มันก็ใช่แหละ แต่ความจริงแล้วอ่ะ ว่าปู่เขาจะอยู่กับพวกเราได้อีกไม่นานเนี่ย ปู่เขาอยากเห็นลูกหลานเนี่ยดีกัน ไม่อยากให้เห็นลูกทะเลาะกันแบบนี้อะ พิมพ์เข้าใจไหม
ปู่แค่อยากให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขก่อนจากไปเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวพ่อไปหาปู่ก่อนนะ ครับพ่อ
ซัน ตกลงจะเอายังไง กลับกรุงเลยไหม
เอ๊ะพี่จะมาถามลองใจฉันหรือไง พี่อย่ามาแอบว่าพี่รักพ่อหน่อยเลย
พวกเธอสองคนน่ะหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ต่อไปนี้อะพวกเรา จะไม่ทะเลาะกันตอนอยู่หน้าพ่ออีกเข้าใจไหม
พูดดีจังเลยนะ หวังมรดกสิท่า
แนท พี่พูดจริงนะ พ่อเขาจะไม่อยู่กับเราแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
พ่อดีใจนะที่เห็นทุกคนอะมาอยู่ร่วมกันอะแค่นี้พ่อก็พอใจละ
พอพูดเล่นอะไรเนี่ยใช้มุกนี้ตลอดเลยเนาะ
นี่ไม่ตลกเลยนะซัน นี่ไม่ใช่มุก พ่อเขาพูดจริง ตอนนี้พ่อเขาเหลือเวลาอยู่กับเราอีกไม่นานแล้ว
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ครับพ่อ
พ่อฝากด้วยนะ รวมกันไว้อย่าแยกจากกันอย่าให้บ้านเนี้ยมันแตกอีกเลยนะน็อตนะ
พ่อ พ่ออย่าทิ้งพวกหนูไปนะพ่อ
พ่อ พ่ออย่าเพิ่งไปนะหนูยังไม่ได้กินข้าวกับพ่อเลยอะ
พ่อครับ ผมสัญญานะครับว่าผมจะดูแลน้องๆเอง พ่อไม่ต้องห่วงนะ
มากนะ
พ่อ พ่อค่ะ พ่อ พ่อตื่นก่อนยังไม่ได้กินข้าวกับพ่อเลย
พ่อ
พ่อ
โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห